กรมทางหลวงได้นำสะพานแบริ่งเข้ามาติดตั้งให้ชาวบ้านบ้านปงตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ได้ใช้ในการเดินทางเข้าออกเป็นการชั่วคราว หลังจากเกิดน้ำป่าไหลบ่าเข้ามาในพื้นที่ จนพัดสะพานขาดหลายแห่ง จึงจำเป็นต้องใช้สะพานชั่วคราวจนไม่เพียงพอ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ จึงได้สั่งการให้ประสานกับกรมทางหลวง ในการขอยืมสะพานเหล็กหรือสะพานแบริ่ง มาเสริมต่อเชื่อมเส้นทางให้ชาวบ้านได้ใช้ยานพาหนะออกจากหมู่บ้าน ได้เป็นการชั่วคราว จนกว่าจะได้งบประมาณราว 1-2 ปี ซึ่งได้มีการทำหนังสือไปถึงศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ 1 พิจิตรกรมทางหลวง โดยล่าสุด ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ 1 พิจิตรกรมทางหลวง ได้ตอบรับ และได้ลำเลียงสะพานแบริ่งทำการประกอบสะพาน ให้กับชาวบ้านในบ้านปง สามารถเดินทางและขนส่งผลผลิตทางการเกษตรได้